มาดูกันเช้าวันนี้ครับเหยื่อยังเป็นอยู่ครับ นี่ตรงนี้มีตัวครับท่านผู้ชม ยกดูครับ มีติดอยู่ตัวหนึ่งครับ โน่นครับโน่นคันยวบยวบยวบครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พาท่านผู้ชมมา ลงทุ่งกันบ้างครับลงทุ่งเข้าสวนกันบ้างครับท่านผู้ชมน้ำท่วมทุ่งแล้วครับท่วมเลยครับน้ำเต็มเลยครับข้างหลังก็พาท่านผู้ชมมาปักเบ็ดครับ ปักเบ็ดนี่ครับเบ็ด20ตาครับท่านผู้ชมก็เห็นน้ำเยอะแล้วครับน้ำท่วมทุ่งเยอะแล้วอาจจะมีปลาบ้างครับแต่ว่าไม่แน่ใจก็ต้องลองดูนะครับท่านผู้ชม วันนี้นี่ผมมาอยู่กันที่ เขตพื้นที่ของอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นบ้านเกิดผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านเกิดก็ ถือโอกาส ปักเบ็ดซะเลยนะครับเผื่อว่าได้กับข้าวครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปปักกันเลยดีกว่าครับ หมายสวยเลยครับท่านผู้ชมเหยื่อนี่เกี่ยวหลังนะครับเหยื่อเขียดครับเกี่ยวหลังนะครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชมด้านในโน่นครับน้ำเต็มเลยครับ น้ำเยอะแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ฝนตกทั้งคืนครับ ตกจนสว่างครับตอนนี้ก็ยัง ไม่หยุดครับยังลงเม็ดโปรยๆอยู่แต่ว่าไม่หนักเหมือนเมื่อคืนแล้วครับ ก็ มาเยี่ยมบ้านแล้วก็ หากับข้าวไปด้วยครับ ในสวนยางครับตรงนี้เป็นสวนยางครับ ก็จะมีร่องน้ำนะครับเป็นร่องน้ำเป็นร่องคูอะไรต่างๆก็ คิดว่าน่าจะมีปลาอยู่บ้างนะครับ หมายสวยเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวปักตรงนี้สักตาครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับท่านผู้ชมหมายสวยมากครับน้ำเต็มเลยครับน้ำเต็มทุ่งเลยครับในสวนปาล์มก็น้ำเต็มครับ ปักไปเรื่อยๆครับปักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเว้นระยะประมาณสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมากู้ครับ ไปต่อครับ ดิ้นกระเดวกระเดวเลยครับเขียด หมายก็ไม่ไกลจากบ้านครับท่านผู้ชมก็หลังบ้านนี้เองครับ หมายสวยมากครับ ตรงนี้น้ำเต็มเลยครับท่านผู้ชม ไปกันต่อครับไปกันต่อ เบ็ดก็น่าจะ ตอนนี้น่าจะปักไปประมาณสัก ประมาณเกือบ10 ตาครับท่านผู้ชม นี่ครับดูหมายครับดูหมาย สวยมากครับ หมายสวยครับแต่ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นช่องน้ำครับท่านผู้ชมเป็นช่องน้ำไหลนะครับก็ลองดูสักตานะครับ ตาสุดท้ายครับท่านผู้ชมถ่ายตาสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนกู้เนี่ยค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตาสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเว้นระยะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยมาเดินดูสักรอบก่อนครับ ตอนนี้เนี่ยผมปักตอนเช้านะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก8 โมงกว่าๆประมาณ9 โมงนะครับเห็นน้ำมันท่วมเยอะก็เลยลองเอามาปักดูนะครับท่านผู้ชมก็เผื่อ มีปลาพอได้เป็นกับข้าวบ้างนะครับ ก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงครับเดี๋ยวค่อยมากู้ดูอีกทีหนึ่งเบ็ดนี่ทั้งหมดนี่20 ตานะครับ20 ตาครับเผื่อได้กับข้าวครับ ตัดมาสู่ตอนค่ำครับท่านผู้ชมก็มาดูเบ็ดที่เรา ปักไว้นะครับ20 ตานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่บอกท่านผู้ชมไว้ก็ จะมาดูกันตอนกลางวันนะครับพอดีผมติดภารกิจนะครับก็ไม่ได้มาดูเดี๋ยวมาดูกันตอนค่ำครับว่า มีปลาติดอยู่บ้างไหมครับวันนี้มี FC ครับ FC ก็ คนในพื้นที่ครับมีน้องๆหนูๆครับนี่ครับ ก็มาดูเบ็ดด้วยครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับทีมงานของเราวันนี้2 คน <laughs> ลูกๆหลานๆครับ <laughs> สนใจวิชาการหาอยู่หากินของ คือเอาแบบง่ายๆครับหากินแบบว่าบ้านๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องเขาดูเบ็ดเลยดีกว่าครับไป อีกตาครับท่านผู้ชม นี่เหยื่อยังมีครับเหยื่อยังมีอยู่ นี่ครับเหยื่อยังมีอยู่ก็ตรงนี้ยังไม่ได้กินเหยื่อนะครับก็เดี๋ยวไปดูตาอื่นก่อน ไปดูตาอื่นต่อนะครับ ผมว่าน่าจะมีบ้างครับท่านผู้ชมน่าจะมีติดอยู่บ้าง พื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรมากมายครับ เหยื่อยังมีครับเดี๋ยวตรงนี้น่าจะตายไปแล้วครับ อ๋อยังเป็นอยู่ครับ นี่ครับ มีบางอันข้ามบ้างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า บางที่ก็อาจจะดูไม่หมดนะครับเพราะพา น้องๆหนูมาด้วยครับบางทีอาจจะลงน้ำลึกไม่ได้นะครับก็ บางจุดมีข้ามบ้างครับก็มาดูตานี้กันครับ มีกินเหยื่อครับท่านผู้ชมมีกินเหยื่อครับแต่ว่า ตัวปลาเนี่ยไม่ติดนะครับก็เหลือแต่เบ็ดเปล่าๆแต่ว่าเหยื่อตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียมมานะครับเดี๋ยวต้อง หาซองเหยื่ออีกทีนึงนะครับแล้วก็ค่อยมาเกี่ยวอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูตาอื่นต่อครับ รอบนี้นี่ <laughs> ยังไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้อะไรเลย ตาข่ายนี่ว่างเปล่านะครับ มาดูอีกทีนึงครับ ตัดมาช่วงเช้าครับท่านผู้ชมก็มากู้เบ็ดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนเนี่ยเรามาดูไปรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปเลยครับมาดูกันเช้าวันนี้ครับเหยื่อยังเป็นอยู่ครับ นี่ครับ สงสัยน่าจะไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยน้ำมันเพิ่งล้นเพิ่งเอ่อนะครับเพิ่งเอ่อ น้ำพึ่งมาเยอะเอาตอนเมื่อคืนเมื่อวานนะครับฝนตกหนักเลย เช้านี้ก็ยังตกอยู่ครับ มาดู ตาในสวนกันบ้างครับ ตรงนี้ผมปักไว้ในสวนครับ ไม่แน่ใจว่ากินเหยื่อบ้างไหมนะครับ ตรงนี้มีครับมีติดครับ มีติดอยู่ตัวหนึ่งครับ โน่นครับโน่นคันยวบยวบครับ แต่ดีกว่าหน่อยปลาหู จับมาเลย
ดึงไปหน้า
ดึงกัน ปลามาเลยปลามาเลยปลามาเลย นี่ครับ ติดอย่างนี้ไม่หลุดแน่ครับท่านผู้ชมน่าจะกลืนเบ็ดด้วยซ้ำครับ ก็เดี๋ยว ค่อยมาปลดนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปลดย้อนมาปลดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยกินเหยื่อครับเหยื่อยังมีอยู่ครับนน กินเป็น บางคันแค่นั้นเองครับ สงสัยจะไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นน้ำใหม่ ก็ดูให้หมดครับไปดูให้หมด นี่ตรงนี้มีตัวครับท่านผู้ชมแต่ว่าน่าจะตายไปแล้วครับโน่นครับ ปลาครับ นี่ท่านผู้ชม ยกดูครับ นี่ครับไซส์ก็ไม่ใหญ่มากครับ เกี่ยวตาซะด้วยครับ ตายไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาปลดนะครับ ไปดูต่อครับไปดูต่อเหลืออีกไม่กี่ตาแล้วครับท่านผู้ชมก็จะหมดแล้ว อันนี้เหยื่อยังอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองนำ
โดนระวังหลัง โดนเชือก
ตาสุดท้ายครับไปดูตาสุดท้ายกันครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง เหยื่อยังมีเหมือนกันครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วก็ตอนเที่ยงเนี่ยมาดูกันอีกทีหนึ่งส่วนปลานั้นก็มาดูรอบตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันอีกทีครับเดี๋ยวเก็บปลาตรงนี้ไปก่อน2ตัวนะครับซึ่ง เช้านี้เราได้2ตัวนะครับก็ เก็บปลาตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ตอนเที่ยง ค่อยมารวบรวมแล้วก็สรุปผลงานของเราอีกทีครับเดี๋ยวไปปลดปลากันครับ เกี่ยวตานี่ตาย อีกตัวนึงครับท่านผู้ชมก็ตัวนี้ยังเป็นอยู่นะครับแล้วก็ มันค่อนข้างจะปลดยากหน่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งมันกลืนไปด้วยนะครับกลืนไปลึกเลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาเบ็ดขึ้นไปบ้านด้วยครับไปตัด สายเบ็ดออกนะครับเพราะว่าดึงอย่างนี้ดึงไม่ออกแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวไป ตัดเบ็ดกันที่บ้านนะครับแล้วก็ พวกปลาเนี่ยเราค่อยสรุปแล้วก็เราค่อยรวบรวมแล้วก็มาสรุปกัน ดูอีกทีหนึ่งตอนเที่ยงดีกว่าครับเพราะว่า เบ็ดจำนวนมากเนี่ยยังมีเหยื่ออยู่นะครับซึ่งเหยื่อก็ยังเป็นอยู่นะครับก็คงจะกู้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับรอบเที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวไปบ้านกันเลยครับไปตัดเชือกตรงนี้ออกก่อนครับ พอดีพวกมีดพวกอะไรก็ไม่ได้เอามานะครับก็ ต้องเอาขึ้นบ้านทั้งคันทั้งปลาครับไปครับ มาดูเบ็ดกันอีกรอบครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ใกล้ๆเที่ยงแล้วครับ ดูเสร็จก็ เก็บคันขึ้นเลยนะครับแล้วก็มาสรุปแล้วก็รวบรวมปลากันมารวบรวมปลาแล้วก็สรุปกันอีกทีครับแต่ตอนนี้เก็บเบ็ดขึ้นก่อนครับเก็บเลยครับ เหยื่อก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ปลาไม่ค่อยกินครับนี่ครับเหยื่อ ไปเก็บกันต่อครับ เก็บขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ปลานี่ค่อนข้างจะน้อยครับ แต่ว่าเราก็น่าจะได้กับข้าวแล้วล่ะครับเพราะว่า มีปลาอยู่แล้ว2ตัวนะครับได้ปลาอยู่แล้ว2ตัวนะครับ ก็เป็นปลาช่อนนะครับไซส์ก็ กำลังดีครับไซส์กำลังสวยเลย มาเก็บเบ็ดตาสุดท้ายครับท่านผู้ชมก็ถ่ายดูตาสุดท้ายนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปสรุปแล้วก็ ไปดูปลากันที่บ้านครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับมารวบรวมปลากันนะครับปลาติดเบ็ดนะครับท่านผู้ชมก็เบ็ดของเราเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย20 ตานะครับ20 ตาก็ได้ปลามา2ตัวครับเป็นปลาช่อนนะครับก็ไซส์สวยๆครับได้กับข้าวแล้วครับท่านผู้ชมคงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ